หลังจากอ่ะหลังจากความสำเร็จของเรื่องนี้
จะมีคอนเสิร์ตเตรียมตัวไปยังไงบ้าง
แล้ว
เตรียมตัวไปคอนเสิร์ตที่กำลังจะมาถึง
สั่งยังเตาเติมที่เราเตรียมไว้
อ่าเตานี่ประมาณได้ได้ถ่านแล้วได้ถ่านกับเตาแล้วเหลือวัตถุดิบอยู่ครับ
ไว้รอวัน
เตรียมตัวไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
เตรียมตัวไปอ่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับอ่าใกล้ใกล้ใกล้เข้ามาแล้วอีกไม่กี่อาทิตย์เองครับ
น่าจะมีนานเหมือนยังไม่ได้เริ่มเลยเจมีไนน์เริ่มยัง
เจมีไนน์ครับเราเตรียมตัวไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับคอนเสิร์ตนี้
เจ็ดสิบแล้ว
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 ได้ใน part ของผม
เจ็ดสิบใกล้แล้วนะแต่มัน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 ใกล้แล้วนะ
มันใกล้วันแล้วนะคุณ คุณต้องที่จริงวันนี้ต้องแบบพรุ่งนี้ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วซ้อมให้ได้ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์
ไม่ได้กี่เปอร์เซ็นต์อยู่งานเดียวกันไหม
พยายามจะทำไม่ได้
สู้ๆเพราะว่าผมอยากทำให้เต็มที่ เพราะว่าทุกคนก็เสียเงินมาดูพวกเราก็อยากทำให้แบบให้คุ้มค่าเงินที่เขาเสียมาให้คุ้มที่สุดครับ
ไหนโชว์ spoil ไปสักนิดดิ
เออดูหน้าพี่
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
สั้นๆได้ไหม
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
เสียง warm เสียงที่เรา warm ไว้เสียง
อ่ะเป็นอ่ะอย่างนี้แล้วกัน อันนี้โชว์ไปแล้วในในไลฟ์
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้มาซ้ำ
อยากฟังอยากฟัง
เอา
เพลงอะไรเงี้ย
ดูโอ้ผมจะโดนดูด
โชว์ท่านี้ไปก็โดนดูดแล้วค่ะรู้
ไม่ spoil ดีกว่า แต่บอกว่ามันแน่นอน
มันจะมีท่าอะไรอีกนะเพลง
มี มีทุกแนวเพลง มีทั้งเพลงแรปเพลงร็อก เพลงลูกทุ่ง เพลงสตริง เพลงหมดทุกเพลงครับ
แฟนๆที่เขาจะไปดูคอนเสิร์ตเราต้องเตรียมตัวอะไรไปบ้าง
เตรียมมัน เตรียมความมัน
ไปตัวเปล่าเลยใช่ไหม
ครับ
ไปตัวเปล่าเลย
เตรียมมันไป
เตรียมหัวใจมาด้วยมาฟังพวกเรา
จริงๆอยากให้มันมีธีมคอนเสิร์ตให้ทุกคนใส่
เราเรากำหนดธีมกำหนดธีม
เอออยากอยากเซตธีมแบบ
เรากำหนดได้เลยอ่ะ
อะไรดีอ่ะ
บอกเลยเอาเลยเซตธีมตอนนี้เลย
ชุดนักเรียนไหม
เออ
หรือหรือชุดนักเรียนหรือชุดเดรสดีเป็นงาน prom ไหม
เออ
แต่ชุดเดรสน่าจะน่าจะหายากไป ชุดนักเรียนนี่น่าจะโอเคอยู่
ใส่ชุดนักเรียน
อะไร
ฉันฉันไม่มีไซส์จ้ะ
แล้วพี่หนุ่มใส่คอนแวนเหรอ
คืออยากให้เป็นธีมชุดนักเรียนมันเป็นชุดนักเรียนกันใช่ไหม
เออน่ารักเหมือนกันนะ
อ่า
ใช่ใช่แต่ก็เตรียมเตรียมกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับตอนนี้
แล้วพี่โฟร์ทล่ะคะ
พี่โฟร์ท
อยากได้โฟร์ทอยากอยากให้เป็นธีมอะไร
ธีมอะไรเหรอ เราไปงาน prom เราก็ต้องใส่ ก็น่าจะชุดนักเรียนอ่า
ใจตรงกันเลย
ใจตรงกันเลยไม่ใช่การ
เหมือนเตรียมกันมา
ก๊อปปี้
เหมือนก๊อปปี้กันมา
ก็ใส่ชุดอะไรก็ได้ที่คนอยากใส่ ใส่ชุดคิดว่าตัวเองน่ารักที่สุดอ่าแล้วคิดว่าผมจะเออเนี่ยคนเนี้ยมันเด่นแล้วผมจะมองคนนั้นเลย
สุดท้ายแล้วฝากย้ำว่าดูวันไหนแล้วถ้าไม่ได้ก็ซื้อบัตรออนไลน์ยังไง
โอเคครับ ย้ำนะครับอ่า
ย้ำ
วันที่เท่าไหร่ครับคอนเสิร์ตพวกเรา
โอเค My School President Prom Night Live on Stage นะครับ วันที่ สิบแปด สิบเก้า มีนาคมนี้นะครับเอ่อที่ Union Mall ใช่ก็ฝากทุกคนไปด้วยนะครับ
บัตร
ตอนนี้บัตรหมดแล้ว
ใช่
แต่ว่ายังมี live streaming อยู่นะครับ ฝากทุกคนซื้อกันได้ ถ้าใครซื้อไม่ทันหรือว่าใครอยู่ต่างประเทศหรือใครที่มาไม่ได้ก็ดูกันได้ครับ พวกเราตั้งใจกันมากครับ แล้วก็มีผมผมมีโชว์อยากให้ทุกคนดู
เออ
ตอนในโชว์โชว์สองวันอาจจะไม่ซ้ำกันก็ได้นะ
เออ
เพราะอะไรเพราะจำไม่ได้
เออไม่ได้คนฝากถึงคนที่มีบัตรนิดนึงบอกว่ามาเตรียมมันแน่นอน
ฝากถึงคนที่มีบัตรอ่าคนที่ไม่มีบัตรเนี่ยมันเหมือนกันแน่นอนใน live streaming
อ่า
แต่คนที่มีบัตรแล้วเนี่ยเตรียมตัวเตรียมใจของพวกคุณได้ให้ดีๆนะครับ
อ่า เพราะ
คุณต้องเตรียมเขาเรียกว่าฟิตร่างกายเพื่อมา dance เพื่อมาเศร้าเพื่อมา
Dance
ครบรสทุกอารมณ์กับพวกเรานะครับ
รถด้วยเหรอ
ใช่ทุกอารมณ์
มีมีอะไรบ้างโกรธไหมมีโกรธไหม
โกรธมี
โมโหไหม
มีโกรธ
มีโกรธด้วยเหรอ
ตีกันไงตีกัน
บนเวทีโกรธ
แต่ตอนนี้แม่เธอโกรธแล้ว
อ๋อแม่เธอโกรธแล้ว
อ่าโอเค
อ่ะจบ
มีอารมณ์
อ่าโอเค
อ่ะจบเลย
อ่ะอ่ะ
แป๊บนึงถ่ายรูปแป๊บนึง